สามแปดร้อยสี่สิบนี่บ่ได้เลยยายร้อยสี่สิบ ยายจับเข้าเพิ่นได้บ่
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมยืนให้พี่น้องว่าโอ
มันจะไปใครมันจะไปเข้ากล้องน้ำเจ้าอีก
้มาดมกันได้เว้ย เข้ากล้องได้นี่เนาะ อันนี้โคมที่สามพี่น้องนี่ลูกตัวผู้ตัวแม่เลยยาย
ตัวแม่
โอ้ลูกตัวแม่อีกบ่ตัวนี้ ตัวนี้หนาอ่างไงพี่น้องตัวนี้
เดี๋ยวอย่าหนีเด้อมึงอย่าหนีเด้อ ควายท้องสร้างเด้อตัวนี้
เออ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปิดราคาควายครับ ของไอ้ยายผู้กับพ่อใหญ่แสงเนาะ บ้านเฮาบ้านหยังคือยาย
บ้านโนนสามัคคี
บ้านโนนสามัคคีตำบล
ห้อยกสิบ่ตำบลคำแก้ววะ
ตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนะพี่น้องผมให้เบอร์โทรพี่น้องกันมื้อนี้เราจะเปิดราคาควายจังแม่คือ
สี่แสนหาเอา
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แม่พี่น้อง เบอร์ยายศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด สาม พี่น้องเบอร์เรา เอาย่ายเก็บไว้เจ้าเบอร์ย่ายไว้ก่อน ให้สิถือแพงจังไดพี่น้องก็มาต่อเอาเด้อครับเด้อผมจะพาไปเบิ่งแต่ละแต่ละแม่แต่ละแม่แล้วย่ายเบิ่งแม่นั่นก่อนเฮา พาพี่น้องมาเบิ่ง แม่นี่ อายุจักปีย่ายฮู้บ่
ห้อยก็ว่ามันบ่ได้มันสิหนี
บ่โอ้แม่นี่อ่างใหญ่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกเด้อครับเด้อ ลูกตัวผู้ตัวผู้ตัวแม่ย่ายนี่
ตัวแม่
ลูกตัวแม่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง แค่ร้อยสี่สิบพี่น้องนี่ตัวนี้แต่ว่าบ่ถึงดอกร้อยสามสิบห้าบวก มันแค่ตลับเม็ดมาบ่ได้บ่มีอันตำหนิหยังตัวยาย
บ่บ่
ครับ
งามเด้
ยายจะขายยกคอกเลยแม่นบ่ บ่บ่แยกกันบ่ครับนี่
ห้อยบ่แยกแล้วคันได้ซ้ำว่าเนาะ
อ่าอันนี้อันนี้แม่แรกเดี๋ยวผมมาย่ามใกล้ๆก่อน จักปีนี่ยายยายบ่ได้เจือนบ่
บ่
ผมเนี่ยมันก็อยู่ประมาณลูก ลูกซี่เนาะตาแสงเนาะมาใหญ่มาใกล้ๆกัน
ห่วย
ลูกซี่นี่แหละพี่น้องเนี่ยมึง ยายพูดเราบ่จื้อบันได ตัวนี้อ่างใหญ่ครับนี่ อ่างใหญ่ บ่บ่บ่แบ่งนะเป็นบ่ยาย
บ่แบ่งสี่แสนห้า
ห้องไว้สี่แสนห้าบ่แบ่ง
บ่แบ่ง
โคมนี่ก็สิอยู่ประมาณ แปดหมื่นขึ้นพี่น้องตัวนี้โคมนี่เดี๋ยวผมสิไล่ให้พี่น้องเบิ่งครับ ลูกตัวเมีย ลูกนี่มีแต่ขี้กระตือกมีพยาธิยายยายบ่ทายพยาธินี่เพิ่นนี่
ห้อยเขาขาแล้ว
บ่ข่าวได้บ่พยาธินี่แม่นบ่
ทายแล้วพญาติทายแล้ว
ทายแล้วมันบ่เอาเอาเครื่องห่อบ่หรือฉีด
สีด
หรือกอก
สีด
ฉีดแม่นบ่ ตัวนี้งามอยู่พี่น้องตัวนี้ น่าจะลูกสี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องก็เบิ่งอีกโคมที่สองแล้วบัดนี้ โอ้ยอย่าบ่ชื่อชื่อใส่กันเถอะผิดกินตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบสองพี่น้องนี่ร้อยสามสิบโอ้ยเหยียบเหยียบ นี่ออกลูกได้จักมือเลยยายเนี่ย
ออกได้ออกเมื่อวันจันทร์
วันจันทร์มื้อนี้วันพฤหัสเนาะ
แม่น
ลูกตัวผู้ตัวแม่เลยยาย
ตัวแม่
โอ้ลูกตัวแม่อีกบ่ตัวนี้ ตัวนี้หนาอ่างไงพี่น้องตัวนี้
ยังอย่าหนีเด้อมึงอย่าหนีเด้อ ควายท้องสร้างเด้อตัวนี้
เออ ตัวนั้นก็คือกันเนาะยายเนาะ
ตัวนั่นก็ท้องสร้าง
ครับ
ตัวนี้จังท้องมา
ครับอันนี้น่าจะลูก ลูกหาลูกซี่ลูกหาเนาะยายเนาะ
บ้าลูกที่สามนี่ล่ะ
ถึงบ่ บ่ ประมาณประมาณแปดเก้าปีเนาะยายเนาะ
แม่น
ยศลูกยศโอ้สูบกินกัน ร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้องแนมเบิ่งนี่ แต่วงข้างๆพี่น้องวงจะเข้ากัน โคมนี่ก็จะตกไปประมาณ
งาน
แปดหมื่นได้อยู่พี่น้องนี่แม่ลูกนี่ ทิมทิมนะครับเด้อผมตั้งทิมทิมไว้ให้พี่น้องเดี๋ยวจะถามราคารวมเท่าไรก็เอากันสี่แสนเท่าไรก็
สี่แสนห้า
ห้องไว้สี่แสนห้าพี่น้อง
เออ
ขายขายยกอย่างเดียวบ่แยกเลยอันบ่ย่าย
บ่
ยืนยันยืนยันว่ายกคอก
คันสี่แสนคันสี่แสนห้าบ่แยก
อืมบ่แยกแต่ละโคมแต่ละโคมนี่บ่แยกเลย
บ่แยกคันสี่แสนห้าสิให้เอาไปเบิด
อ๋อถ้าต่ำกว่านั้นล่ะยายบัดนี้
คันต่ำกว่า
แยกแยกว่าถึงว่าผมมีเงินหน่อยมีเงินจักแสนหนึ่งสิมาขอแยกนี่แบ่งบ่
แบ่งแม่นั่น
เอออ่ะ
ให้อีนั่นออกลูกซะก่อนยกไปเบิดเลยสามโตฮะ
ครับเดี๋ยวพี่น้องพามาเบิ่งโคมสองกับโคมที่สามต่อเอายาย
แต่ว่าอีนั่นออกลูกซะก่อนจังสิขาย
ครับครับเอามาเบิ่งโคมโคมสามยายบัดนี้ พาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งโคมสาม โคมที่สามลูกคนโต ตัวผู้นะยายเนาะ
แม่น
ตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อลูกคนเดียวให้พี่น้องคนตัวผู้ได้ประมาณสี่เดือนได้อยู่บ่ยายตัวผู้ครับนี่
เออล่ะอยู่อยู่หอยมันออกแต่ปีใหม่พุ่นเด้
ได้บ่สี่เดือนยายสี่หรือห้าเดือนเนี่ยเนาะบ่เกินนี้เนาะ
ออกแต่ดนเลยแต่
ตัวนี้ผมว่าสูงแค่ร้อยสี่สิบได้พี่น้องนี่ ร้อยสามแปดร้อยสี่สิบนี่บ่ได้เด้ยายร้อยสี่สิบ ยายจับเข้าเพิ่นได้บ่
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมยืนให้พี่น้องผมจะเข้ากัน
เดี๋ยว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 ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นลูกยศ โอ้ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกพี่น้องนี่ ครับตัวนี้ลูกตัวผู้โคมนี่ก็จะตกอยู่ประมาณ เก้าหมื่นไปหาแสนขันต่ำนะครับนี่ แต่ น่าเนี่ยนี่โคมที่โคมที่สามนี่ตำหนิยังบ่ย้ายหางก้นมันผมมงก้นนี่ข้าวดู เยอะลูกยศเบื้องก้นเนี่ยค่ะได้ไปเที่ยวทั้ง
เดี๋ยวล่ะเดี๋ยว
ขอนแก่นชุมแพกาฬสินธุ์เนาะตู้แสงเนาะ
<laughs>
ไปขี่รถเล่นได้เหรอลูกเอ้ยให้โอ้คือเหมือดที่พี่น้องกันบัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นมืดย้ายผมหามุมกล้องให้เพิ่นก่อน เอ้ามาดมกันได้เว้ย
มันจะไปเขามันจะไปเข้ากล้องน้ำเจ้าอีก
เข้ากล้องได้นี่เนาะ อันนี้โคมที่สามพี่น้องนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวหนึงกำลังจะออกบัดนี้เฮ้ยยาย แม่ม่านกำลังจะออกลูกพี่น้องนี่เพิ่น ลูกหลานเพิ่นไปทางไหนเลือท้องแรกนี่
ท้องแรกเด้อนี่
ท้องแรกไปจับเข้าให้นายยาย
มันบ่ให้จับ
โอ้ใจจับบ่ได้บ่
บ่คันบ่เข้าคอกมันบ่ให้จับมันสิแล่นหนีไปพู้น
โอ้ท้องแรกก็อยู่ประมาณสามปีกว่าเนาะ ได้บ่ยาย
สิแม่นติบ่
ยายเรามานอนเฝ้าสิกินน้องรอมาจะขึ้นยายนอนมาอยู่นี่
นอน นอนสองคืนสามคืนแล้วนอนคืนแรกอีนั่นออก
อ๋อ
ออกมื้อวันจันทร์น่ะเมื่อคืนมานอนอีกเฝ้าอีนี่ยังบ่ออกนี่หั้นเด้มันดากหักแล้วแน่เลยหั่น
ครับ ครับเอ็นลงแล้วตัวนี้ก็อยู่ว่าง สี่หมื่นห้าห้าหมื่น ก็สิตกไปสามสามแสน สามแสนห้าไปหาสี่แสน แต่ยายห้องเท่าใดก็สี่แสนห้า
ห้อง แม่น
ก็ต่อรองได้หลายอยู่ตัวยาย
มันเกินวะ <laughs>
ครับผมผมมานับเบิ่งอยู่นี่ได้ประมาณสามแสนห้าบ่เกินสี่แสน
โอ้
กล้วยยายสี่โคมหนึ่งสี่โคม
โอ้
สามโคมก็แม่ม่านนี่ประมาณสามแสน
โอ้
ไปหาสามแสนห้านี่ยาย
โอ้รูปเว้ยคันสามแสนห้า
ประมาณสามแสนห้าสามแสนห้า มีแม่นี่สูง
เออ
กระดานเขางามเลยแม่นี่เนาะพัฒนาติดต่อแข้งขา ยศลูกยศ แข้งขาดี ข้อเพิ่นก็สิส่งไปทางปากกระแยงแนวหน่อยหนึงเนาะยายตัวนี้เนาะ
แม่น
มีแม่นี่แหละหน่อยหนึง สูงได้ ตัวนั้นก็บ่ปานใดอันนั้นตัวนั้นแม่นั่นแม่นอนนั่นอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าไปหาร้อยสามสิบเด้อพี่น้องนี่แม่นี่ ตัวนี้ก็สิร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ผมเบิ่ง ที่เหลือก็ร้อยสามห้า ร้อยสามสิบไปหาร้อยสามห้าห้วยยายเรา เนาะยายเนาะ
แม่น
สามโคมหนึ่งแม่ม่านพี่น้อง ห้องไว้สี่แสนห้ายายผู้กับเอิ่นพญแสงเนาะ
ห้วยคันสามแสนห้ายายรูปได้บ่ขายเด้สามแสนห้าเบิดนี่
อืมคือขันต่ำนี่ ต่ำกว่าสามแสนห้าบ่ปล่อย
บ่
อ่าพี่น้องต่ำกว่าสามแสนห้าตาก็ยายบ่ปล่อย ขั้นสี่แสนแล้วปล่อยบ่
ปล่อยบ่ตู้แสง
ปล่อยบ่พญแสงยังผิดกัน
ฮะ ปล่อยคันสี่แสนห้วยปลายจักเล็กจักน้อยอยู่ดอกบัด
อ่าพี่น้องก็มาต่อเด้อครับเด้อ ในห้อยก็มาเบิ่งเอา บ้านบ้านเราก็เมื่อกี้เบอร์โทรให้ครบหมดแล้วเนาะ เอาแค่นี้แหละพี่น้องพ้อกันไว้คลิปหน้าย่ายผู้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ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 หวัดดีครับ
ตู้แสงครับสวัสดีครับ พ้อกันไหมคลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
<laughs>